เวลาไหนที่มีค่าที่สุดในความรักคุณรู้ไหมครับ ไม่ใช่รักแรกพบนะ ไม่ใช่ตอนง้อกันนะครับไม่ใช่ตอนมีอะไรกันหรอก มันคือเวลาที่คุณกำลังเลือกกันอยู่สองฝั่งเนี่ยยังมีใจและยังเลือกกัน นั่นหมายความว่าทุกๆ moment ในชีวิตนะครับที่เกิดขึ้น แล้วคุณยังเลือกที่จะมีเขาอยู่ข้างๆ เวลานั้นนะครับเป็นเวลาที่พิเศษที่สุดสำหรับคนสองคน เวลาดีใจ เวลาเสียใจ เวลาคุณได้โปรโมทงานใหม่ คุณอยากอยู่คนที่คุณรัก วันที่มันอืดๆเซ็งๆ คุณก็อยากอยู่กับคนที่คุณรัก ดังนั้นเวลาที่คุณสองคนเลือกที่จะอยู่ด้วยกัน เวลานั้นคือเวลาที่สำคัญที่สุด แต่ไม่ใช่สักแต่ว่าเอาอีกคนหนึ่งมานั่งแล้วขาแตะไว้อ่ากูเฝ้ามึงได้ละวันนี้มึงไม่มีคนอื่นกูสบายใจละ อันนั้นคุณไม่ได้เลือกเขา คุณแค่ขังเขาไว้ แต่คุณไม่ได้ทำให้เวลาณตรงนั้นเป็น moment ที่ดีที่สุด เวลามันน้อยนะในชีวิตในแต่ละช่วง สิบ ปีนี้แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวสุดท้ายมันก็ถึงวันที่สัจธรรมชีวิตเดินเข้ามาจะด้วยด้านใดก็ตาม แต่ความรักมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณทำให้ moment ทุก moment นั้นมันดีที่สุดอ่าและต้องทำอย่างไรนะครับ โอ้โหมันมันพูดได้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแม้กระทั่งแค่นั่งกินกาแฟดูนกร้องอยู่ด้วยกันคุณก็ทำเป็น best moment ได้ ถ้าอยากทำเป็นไปเรียนคอร์สผมชื่อโรแมนติกมันไม่ได้เฉยๆจุดเทียนนั่งคุยกันใต้แสงเทียนนะ มันแบ่งไปไม่รู้กี่ category แค่ทำครบอ่ะผมเชื่อเลยนะครับว่าชีวิตรักคุณจะเป็นชีวิตรักที่มีความสุขและมีความหมายที่สุดเวลาคุณมองย้อนกลับไปในทุกๆวัน